สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงนี้เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งสอนโดยคุณครูบุษกลพาลานะคะ ผังสาระการเรียนรู้ แบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ความสำคัญของดวงอาทิตย์ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนและทิศนะคะ ตัวชี้วัด อธิบายรูปแบบเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ 2. อธิบายสาเหตุการเกิดปรากฏการณ์การเกิดขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ การเกิดกลางวันกลางคืน การกำหนดทิศโดยใช้แบบจำลอง 3. ตระหนักถึงความสำคัญของดวงอาทิตย์ โดยบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตได้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะ แบบรูปเส้นทางการขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน เราจะเห็นดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่ที่เปล่งแสงสว่างให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกได้อย่างชัดเจน ดวงอาทิตย์จะหายไปในเวลากลางคืน ปรากฏดวงจันทร์เป็นดาวดวงใหญ่ที่สุดบนท้องฟ้าในตอนกลางคืนนะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพนะคะ นักเรียนดูว่าภาพกอหรือภาพขอ ภาพกอเป็นช่วงเวลาเช้า หรือภาพขอให้นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกทางขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ยามเช้าตรู่ของทุกๆวัน เราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางขอบฟ้าทิศตะวันออก และเคลื่อนที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าจนอยู่สูงที่สุดในเวลาเที่ยงวัน เมื่อเวลาช่วงบ่ายผ่านไป ดวงอาทิตย์จะค่อยๆเคลื่อนที่ลดต่ำลงไป ขอบฟ้าทางทิศตะวันตก เส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในแต่ละวันจึงมีลักษณะเป็นเส้นโค้งรูปครึ่งวงกลมให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ รูปแบบการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ มาดูกลางวันกลางคืนนะคะ การเกิดกลางวันและกลางคืน การศึกษาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทำให้เชื่อได้ว่าโลกถือกำเนิดขึ้นเมื่อราว 4,500 ล้านปีมาแล้ว นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากอธิบายกำเนิดของโลกไว้หลายแนวคิด แนวคิดหนึ่งเชื่อว่าโลกเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มแก๊สร้อนและฝุ่นละอองในอวกาศที่หมุนรอบรอบดวงอาทิตย์ ต่อมากลุ่มแก๊สนั้นค่อยๆเย็นตัวลง กลายเป็นโลกซึ่งประกอบด้วยภาคพื้นดิน หิน แร่ธาตุ ภาคพื้นน้ำ และบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกนะคะ โลกมีลักษณะเป็นทรงกลม โลกเป็นดาวเคราะห์บริวารดวงหนึ่งของดวงอาทิตย์ โคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร ขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 365 วัน หรือ 1 ปีนะคะ โลกก็จะหมุนรอบตัวเองไปด้วยใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนั่นเองนะคะ โลกหมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ บริเวณต่างๆบนพื้นผิวโลกจึงได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน บริเวณที่ได้รับแสงสว่างก็จะเป็นช่วงเวลากลางวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าจนลับขอบฟ้าไปในตอนเย็น ส่วนบริเวณที่ไม่ได้รับแสงก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ มาดูเกี่ยวกับทิศนะคะ กรณีที่เราไม่มีเข็มทิศ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยบอกทิศ เราสามารถใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์เป็นหลักในการบอกทิศได้ เช่น ในตอนเช้าให้เรายืนกางแขนและหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นทิศตะวันออกก็คือด้านหน้าของเรานะคะ ส่วนแขนขวาก็จะเป็นทิศใต้ แขนซ้ายก็จะเป็นทิศเหนือนะคะนักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลักในการบอกทิศ เราไม่จำเป็นต้องใช้เข็มทิศนะคะ เราก็จะสังเกตง่ายๆ โดยการยืนกางแขนหันหน้าไปด้านทิศตะวันออก ความสำคัญของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีความสำคัญกับโลกเราอย่างไร นักเรียนมาดูกันนะคะ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 12,756 กิโลเมตร เล็กกว่าดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1,392,530 กิโลเมตร หรือประมาณ 109 เท่านะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกเมื่อพลังงานความร้อนผ่านเข้ามายังโลกชั้นบรรยากาศและพื้นผิวโลกจะดูดพลังงานความร้อนไว้ทำให้อุณหภูมิของโลกระหว่างกลางวันกับกลางคืนไม่แตกต่างกันมากนัก สิ่งมีชีวิตต่างๆจึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ พลังงานแสงเป็นต้นกำเนิดของพลังงานเคมี ที่สิ่งมีชีวิตต่างๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและก็ทำกิจกรรมต่างๆ โดยพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดึงพลังงานแสงมาใช้ในการสังเคราะห์แสง โดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในอาหารที่พืชสร้างขึ้นมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ครูขอจบวิชาวิทยาศาสตร์เราเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ